ก็สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกท่านนะครับผม วิถีสายฟรีก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่ครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ มาดูกันว่า M ที่ผมเพิ่มขึ้นมามันเดินทางมันยังไงฮะ ไปชมกันเลยครับ เริ่มแรกผมก็ทำการล้าง ดี พี ก่อนเพื่อนๆ เพราะว่าจะไปลงดันเจ็ดสิบเพราะว่าเอหน้าดันเจ็ดสิบมันไม่นับ ไม่นับรอบให้ เลยต้องมาล้างโดยการแลกแต้ม point เป็น point ชื่อเสียงฮะ เพราะว่าช่วงแรกๆควรจะแลก เป็นโฮโน่หรือว่าแต้มชื่อเสียงไว้ก่อนเพื่อดันชื่อเสียงให้มันเยอะๆ แล้วผมก็ไปถล่มให้มันถึงร้อยรอบฮะ แล้วก็ได้เข้าคิวไป ซึ่งก็ได้มาของแรมาชิ้นเดียวครับในร้อยรอบนี้ ก็ได้เป็นหมวกหมวกใบเดิมด้วยซ้ำฮะไอหมวกชิวฮะ อี พี ก่อนหน้านั้นก็เคยได้มาฮะ ในร้อยรอบนี้ผมก็ได้ทำการดองดองของไว้เพื่อจะมานับดูว่าเออที่ผมลงมันคุ้มหรือเปล่าว่ามันจะได้กำไรเท่าไหร่ฮะ แต่ผมจะ ขึ้นตารางให้ดูแล้วกันฮะ พอเสร็จแล้ว ผมก็ไปแลก ดี พี เอาเอา เอา ดี พี point ไปแลก เพื่อเร่งชื่อเสียงมันดันให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ฮะเพราะว่าเราตัวสายนี้ผมไม่ได้ลงบอฮะ แล้วผมก็ไปไล่ปั้นตัวเด็กให้มันได้ร้อยหนึ่ง แล้วก็เบื่อฮะดัน เจ็ดสิบก็มาลง กะว่าจะมาลงแปดห้าสักยี่สิบรอบฮะ แต่ก็ไม่ไหว ไม่ไหวในที่นี้คือเกลือฮะเลยต้องย้าย มาลงดันฟรีที่ว่า เอ็ม บี ซี แจกมาให้ฮะก็มา test แค่มา test ว่า ตัวผมในตอนนี้มันลงไหวหรือเปล่าก็ ก็ไหวฮะขาดอย่างเดียวก็คือเกรดไม่พอแล้วก็หยวนแค่นั้นเองฮะ คือต้องเต้นเอาเกรดนะ คือต้องเต้นเอาเกรดนะถึงจะงัดบอสสุดท้ายได้ ก็มาเริ่มเทของขายเรื่อยๆฮะก็ขายไปอย่างนี้เรื่อยๆฮะลงดันแล้วก็เทของขาย แล้วก็ไปใช้ดันฟรีให้มันหมดฮะใน ร้อยสามห้าดันส้ม ก็มาลุ้นเอากำไรฮะเผื่อฟุกได้ แต่สุดท้ายผมก็ได้มานะเพื่อนๆแต่ว่าได้มาอีกวันหนึ่ง ก็เหมือนเดิมกลับมาเทของขายเหมือนเดิมฮะค่อยๆเทไปทีละนิดทีละหน่อยไอ้ที่ผมลงเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงรวดเดียวนะฮะ ผมใช้เวลาประมาณสองวันสามวันครับเพราะว่าผมก็ติดงานติดอะไรด้วย อันนี้ผมก็มาลงแบบไม่ได้นับแบบลงแบบเดิมๆของผมฮะก็ลงแล้วก็เอาไปฝากขายลงแล้วเอาไปฝากขายอย่างเงี้ย ก็น่าน่าน่าได้ประมาณสักร้อยกว่ารอบฮะก็มาแลกเหมือนเดิมฮะ ดี พี ก็ในร้อยรอบหลังก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเป็นเป็นชิ้นเป็นอันฮะ ดีหน่อยคือได้เข็มขัดมาเยอะ เข็มขัดช่วยไว้ครับ เพราะว่าเข็มขัดเส้นหนึ่งก็ แปดแสนถึง สอง เอ็ม ฮะ ไอ้บางชนิดก็แพงบางชนิดก็ถูกฮะเข็มขัด แล้วผมก็มาลงดันฟรีที่ เอ็ม บี ซี แจกมาให้ตอน ร้อยห้าสิบห้า ดันไข่หรือว่าดันงูฮะ ก็ไม่ไหวนะครับผมลง Easy ขนาด Easy ก็ยังแบบตึงๆมืออยู่ แล้ววันต่อมาผมก็มาลงดันฟรีอีก แล้ว แล้วผมก็ได้มาฮะ ลงแบบฟรีๆก็ได้มาเหมือนกันฮะกำไร เสียดายที่ว่ามันติด เอ ดี ฮะ พอมันติด เอ ดี ผมก็เลยใช้เลยฮะ ก็ออฟก็พอโอเคฮะ ก็ใส่แก้ขัดไปก่อน แล้วผมก็ตรัสรู้ได้ว่าวิธีปั๊มตังแบบที่ดีที่สุดฮะ ก็ต้องไปปั้นตัวใหม่ฮะ ซึ่งผมก็มีตัวเด็กของผมอยู่แล้วครับ แล้วก็ทำคอลเลกชันนะ แต่ผมจะสรุปให้ดูว่าทำแบบไหนมันคุ้มที่สุดฮะ ก็สรุปเลยนะครับเพื่อนๆก็ เห็นร้อยรอบแรกผม คือดองของไว้เพื่ออยากจะรู้ว่าผม ถ้าลงขนาดนี้มันจะได้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมขึ้นตารางให้ดูฮะ ก็ ก็มันจะประมาณนี้เพื่อนๆ ซึ่ง ถ้ารวมดีๆแล้วก็ถ้าไม่มีถ้าไม่ได้ของแรมาชิ้นหนึ่งก็ ก็ในตารางที่ผมทำก็รวมๆมาก็ได้กำไรมาประมาณ สามสิบ กว่า เอ็ม จริงๆก็น่าจะ สี่สิบ เอ็ม เพราะว่าก็มีบางส่วนที่ผม เอาไปลง คอเลจไอ้หนังสือคอเลจ ถ้าไม่ได้ หัวก็ จะได้ประมาณสัก ยี่สิบ เอ็ม อะ ถามว่าคุ้มไหมผมส่วนตัวผมว่า อืมมันมันถึงมันไม่ขาดทุนแต่ว่าผมว่ามันไม่คุ้มอะไม่คุ้มที่ว่า มันเหนื่อยลงฮะ มันยากตรงที่ว่า จะทนความเบื่อได้นานแค่ไหนฮะ คือมันน่าเบื่อมากครับดันๆเนี้ย แล้วก็ผมก็ไปปั้นตัวเด็ก ผมเลยตรัสรู้ได้ว่าไปปั้นตัวใหม่น่าจะ work กว่าใช้เวลาเท่าๆกัน แล้วก็ได้เงินเป็นกองเลยฮะ ซึ่งไอตัวเด็กผมก็ ปั้นไว้มาฟาร์มหาพวกบัตรดันพวกขยะมาขายฮะ ไว้บอท ซึ่งพอไปทำคอลเลจแล้วผมผมก็ ได้ เอ็ม มาเป็นกองเลยฮะคราวนี้ เพราะว่าพวกวัตถุดิบที่ทำคอลเลจมันเริ่มราคาเริ่มลงกันแล้วฮะ ผมว่าวิธีปั้นตัวใหม่คือน่าจะ work ที่สุดฮะแล้วผมก็ไปลอง เอาตัวเด็กใน ไอ ดี เนี่ยฮะไป ไปปั้นให้มันถึงร้อยแล้วก็ไปดูว่ามันจะทำคอลเลจมันก็มันมันทำไม่ได้ฮะคราวนี้ผมอันนี้เพราะว่าผมไม่รู้เพราะว่าในเวอร์ชัน พี ซี ตอนที่ผมเลิกไปมันไม่มีฮะ ก็เลยแบบ เสียเวลาปั้นตัวเด็กไปอีก แต่ว่า ตัวเด็กใน ไอ ดี นี้มันก็ได้มา สิบ เอ็ม ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมไปรวม N ก่อนนะตอนนี้ว่าผมรวม ถ้าผมรวม M ทั้งหมดที่ผมหามาได้จะได้มาเท่าไหร่ฮะ มันจะได้ของที่ผมต้องการหรือเปล่า ตัวเด็กผมได้มาประมาณ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า M ฮะก็ พอทำคอลเลจเสร็จก็ทยอยค่ะขายขยะในตัวเด็กไป เดี๋ยวผมจะทำการโอนตังจากตัวเด็กอ่ะ ของผมก็ขายหมดแล้วฮะก็ดึงก่อนครับ อ่าได้มาเพิ่มอีกนิดนึงฮะ ก็จะทำการ ปึ๊บได้มา หกสิบหก เอ็ม ฮะ เดี๋ยวผมก็ ลงไป เดี๋ยวผมจะสลับหน้าจอฮะไปดูตัวเด็กฮะอ่ะ ผมก็จะไปดึง แหวนเสก ก็เมื่อกี้ผมตั้งเป็นแหวนเสกบวกสองก็มาดูที่ราคาสูงสุด ปึ๊บ มาอ่ามี เจ็ดสิบสี่ เอ็ม อันเดียวฮะของผมแน่นอนครับอันนี้ ดึงเลยครับ โจ๊ะ เรียบร้อย ผมก็สลับหน้าจอ โอเคฮะได้มาแล้วครับรับเลยฮะ ปึ๊บ หกสิบหก เอ็ม อ่ามาเป็น สองร้อย เอ็ม แล้วครับ เดี๋ยวผมก็ไปเอากับตัวเด็กมาอีกนิดนึงฮะ วันนี้ ของที่ผมจะไปเอาก่อนนะครับก็คือ หยวนฮะ เพราะว่าผมต้องขยับดันลงดันใหญ่ฮะคือหยวนต้องมีหยวนฮะมันจำเป็นมากๆเลยฮะ ว่า เพราะว่าทำไม เผื่อเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าทำไมผมเอาแต่เจมจังเลยเอาเอาแต่ของที่มันเป็นเจมจังเลยฮะ เดี๋ยวมาอัปเกรดของสวมใส่ผมก่อนนะครับ ก็ ผมลงดันมาก็ได้มาแค่กำไรแค่อันเดียวฮะ แล้วก็ เปลี่ยนสร้อยมาเป็นสร้อยแผ่นบวกสามฮะอันนี้แนะนำเลยฮะสำหรับใครที่ไม่มีทุนนะผมก็โดนมาแค่สองแสนเองฮะ ไอ้สร้อยอันนี้ส่วนอันอื่นก็เป็นของเช่าเหมือนเดิมฮะแหวนก็ยังแบบเป็นแหวนกบตั้งแต่ อี พี ที่แล้วฮะเหมือนเดิมฮะ ทำไมผมถึงเอาหยวนเพราะว่าผมจะขยับไปหาของใหญ่แล้วฮะเพราะว่า จำเป็นมากฮะต้องมีหยวน ถ้าอยากจะฟาร์มได้ของแรชิ้นใหญ่ฮะ ถามว่าผมไปลงนอนส้นจบมันก็จบแต่มันมันนานมากแล้วมันตึงฮะ ถ้ามีหยวนช่วยคือมันจะลด damage ไปครึ่งหนึ่งฮะมันจะเพิ่ม damage ไปครึ่งหนึ่งเลยอย่างเห็นได้ชัดนะแล้วก็อีกอย่างฮะหยวนใช้ได้ยัน end game ฮะ การันตีได้เลยฮะว่าใช้ได้ ยาวๆฮะ เดี๋ยวผมเอา M ไปแลก gem ก่อนครับ วิธีผมก็ทำไว้ในคลิปที่แล้วฮะเป็นคลิปแยกออกมา ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าเอา M ไปแลก gem เป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะ ตอนนี้ผมขอเวลา ทำการหาคนที่เขาอยากจะได้ของที่มันเป็น gem ฮะแป๊บหนึ่งครับ
A few moments later.
อ่าเพื่อนๆผมก็ได้มาแล้วครับ ก็ผมก็ตัดการสนทนาไปเลยครับใช้เวลานานมากครับ เพราะว่าต้องรอคนเขารับจริงๆฮะ รอคนเขาต้องการของจริงๆครับ ผมก็ รอใช้เวลาพักหนึ่งเพราะว่า ช่วงเวลานี้คนไม่ค่อยโขงเยอะฮะ ยังยังเป็นตอนกลางวันอยู่ ซึ่ง ก็ส่วนของการแลกเปลี่ยนแบบแบบนี้ฮะผมทำคลิปแยกไว้แล้วฮะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างบน มันก็จะโดนหักห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ ก็ดึงมา ปึ๊บ อ่า ผมก็ได้หยวนแล้วครับคราวนี้ เรียบร้อยครับ อี พี นี้ก็เสร็จฮะได้หยวนมาแล้ว ส่วน อี พี หน้าผมก็จะอัปเกรดตัวเองไปดันใหญ่ฮะ เดี๋ยวขอซื้อหยวนก่อนนะครับ ก็โอเคเพื่อนหยวนนะครับผมกดใช้ไปแล้วฮะ เข้ามาดูในเอ่อ น่าจะเป็นตรง นี้ฮะ ก็สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไม สายฟรีทำไมถึงมีชุดเช่ามีเจม ก็ ขอขยายความในตอน อี พี หนึ่งนะเพื่อนๆว่าผมที่ผมพูดว่า เอ กลไกของเกม Cabal เนี่ยเจมก็เป็นส่วนสำคัญนะผมขอขอขยายความอีกนิดนึงฮะ คือ ในเวอร์ชัน พี ซี อ่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสายสายเติมหรือว่าสายฟรีเขาอยู่ร่วมกันได้ฮะเพราะว่า สายฟรีเขาสามารถใช้ gem ได้อย่าง ปกติฮะ ซึ่งในฝากขายของเวอร์ชัน mobile ก็มีเหมือนกันนะอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ ตรง Force Gem Packet ฮะซึ่ง ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะมีมาให้หรือเปล่าที่ว่าถัง gem สามารถลงฝากขายได้ เพราะว่า ในเวอร์ชัน พี ซี เขามีมาตั้งนานแล้วฮะมันก็เลยทำให้สายฟรีเขาอยู่กันแบบชิวๆฮะเขาก็ไม่ได้ดิ้นรนที่จะเทพที่แต่อะไร มีหน้าที่ลงดันฟาร์มหาของให้สายเติมเขาใส่อย่างเดียวฮะ คือหน้าที่สายสายฟรีก็ลักษณะนี้ฮะที่ที่ในเวอร์ชัน พี ซี ฮะ ส่วนใครที่เขาเป็นเป็นสายฟรีที่แบบ ฟาร์มหนักๆลงดันหนักๆอะฮะ เขาลงกันทีระเบิดกันทีทีละห้าร้อยรอบพันรอบอย่างนี้ฮะเขาลงกันอย่างนั้นจริงๆฮะในในเวอร์ชัน พี ซี เดี๋ยวผมจะสลับ พอดีก็ไปเช็ค rate M ที่เวอร์ชัน พี ซี ด้วยฮะในในเวลาปัจจุบันนี้ฮะเดี๋ยวผมขอสลับหน้าก่อนฮะ ก็โอเคเพื่อนๆมาในหน้าเวอร์ชัน พี ซี ฮะ โอ้แหลกแหลกแป๊บนึง ก็มาดูในตลาดของในในฝากขายของเวอร์ชัน พี ซี ฮะนี่อันนี้ผมเปิดนะณตอนนี้เลยนะครับ เนี่ยเวลาก็ไล่ๆกัน อยู่หน้าเดียวกันฮะ ในนี่ฮะ ไอ้ Fusional Item ฮะ แล้วกดตรงนี้ฮะ แล้วก็ Forge Gem Package ฮะ กดปื้บ แล้วค้นหา นี่ฮะ Forge Gem ร้อย gem ตกที่ห้าสิบ ห้าสิบสี่ M ฮะ ก็คือ M M น่าจะลงแล้วครับ ปกติมัน rate บาทต่อบาท ซึ่งมันจะมีถังประมาณสักสามสี่ถัง มีถังพันถังสามร้อยอย่างนี้ฮะ ไอ้ถัง gem อะในในเวอร์ชัน พี ซี อ่ะคนเขาก็ฟาร์มมาก็อยากใช้ gem เขาก็ดึงเอาในฝากง่ายๆฮะอย่างนี้ฮะ ผมก็เข้าใจนะครับ เพราะเพราะว่ามือใหม่เขาเขาคงไม่รู้จริงๆว่า กลไกของเกม Cabal คือสายฟรีกับสายเติมเขาอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าเพราะว่ามันทำให้ Cabal มันเดินทางมาถึงก็สิบกว่าปี เพราะว่าสายฟรีเขาอยู่ได้ด้วยฮะไม่ใช่ว่าคนเติมจะเทพอย่างเดียวฮะ แต่ว่า สำหรับสายฟรีเขาต้องขยัน สำหรับสายฟรีต้องขยันให้มากๆฮะถ้าจะฟาร์ม M เพื่อมาแลกเป็น gem ส่วนแนวทางการทำของผมฮะค่อนข้างจะอินดี้นะเพื่อนๆไม่ต้องมาทำตามผมก็ได้นะครับ แต่ผมขอสลับหน้าไปที่ เวอร์ชัน mobile ก่อนครับ ซึ่งมีเพื่อนๆถามว่าทำไมไม่ใส่ชุดฟอร์สกัน เสียดาย gem เพราะว่าชุดฟอร์สกันมันถูกถูกมากเลยว่าอย่างเงี้ย ใช่ครับชุดฟอร์สกันมันถูกจริงๆนะเพื่อนๆถูกที่สุดในบรรดาทุกอาชีพเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยว่าที่มันถูก เพราะว่าคนมาเล่นน้อย อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูฮะ ซึ่งราคาชุดฟอร์สกันก็ไม่ได้แพงมากฮะ ก็พอหยิบจับได้นี้สองดูก็ สามสิบสี่ M ฮะ แตกต่างกับชุด base ชุด Gladiator ที่มันแพงมาก แต่ว่าผมซื้อไปแบบถ้าเป็น craft ม่วงอย่างเงี้ย มัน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 ซื้อจมไปฮะ เหมือนกับซื้อไปเลยซื้อแล้วซื้อเลย สามสิบสี่ สามสิบสี่ M ผมก็ หายไปเลยฮะ แล้วก็ผมต้องก็ต้องมาตีบวกอีกฮะ ตีบวกแล้วก็ต้อง off ใส่รูอีกฮะ ซึ่งวิธีมันไม่ใช่แนวทางที่ผมเล่นนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ มันไม่ใช่แนวทางที่ผมเล่น ซึ่งผมมาจากเวอร์ชัน พี ซี ผมก็มองข้ามไปใส่พวกชุด ชุดขั้น Mithril ไปเลยฮะ แล้วก็ ไม่ใส่ชุด ไม่ใส่ไม่ใส่ชุด craft ม่วงเลยฮะ จะใส่ชุดอย่างนี้ฮะ นี่ฮะที่มันไม่ผูกมัด ไอ ดีครับ ชุด craft นี่นั่นเองครับ แล้วก็จะใส่ก็จะใส่แบบสำเร็จรูปไปเลยฮะ ไม่มาทำเองด้วยครับ คือใส่แบบใส่ถ้ามีแบบรูเดียวก็จะใส่ฮะ ถ้ามีรูเดียวก็จะใส่ ใส่ก็มีสักบวกเก้าบวกเจ็ดบวกสิบอย่างนี้ฮะ ถ้ามีรูเดียวก็จะอาจเอามาตีบวกเองให้มันได้สักเจ็ดสักเก้าอย่างนี้ฮะ ก็โอเคแล้วครับสำหรับสายฟรีฮะ แต่ถ้าเอาอย่างดีเลยก็คือบวกสิบขึ้นถึงบวกสิบห้าฮะ มันก็ราคามันก็จะแรงขึ้นครับ ก็ของสำเร็จรูปมันก็จะแรง ราคามันก็จะจะแรงเท่าๆกันกับของอาชีพอื่นนะฮะสำหรับไอ้ฟอสกันฮะ นี่ฮะของคราฟเหลืองก็จะราคาแรงฮะเห็นไหมฮะ ซึ่งที่ผมเช่าเพราะว่าผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้วครับว่าผม เพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยว่าไอ้เกมนี้เนี่ยฮะมันไม่ใช่มีแค่ชุดแล้วก็อาวุธนะ นี่ฮะผมต้องไล่หาพวกนี้ให้มันหมดก่อนนะ ตั้งแต่ขน แล้วก็ชามนี้ก็แพงมากเลยคงอาจจะไปไว้ทีหลังฮะ ขนคออย่างนี้ฮะ แล้วก็ส่วน costume ด้วยฮะ costume ด้วย costume ด้วยแล้ว costume ปีกด้วยฮะ ซึ่งมัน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 เยอะฮะแล้วก็มีแหวนอีกต่างหากที่ผมยังไม่หาสร้อยผมก็ต้องหาใหม่กำไร แล้วก็ผมต้องอัปเกรด หูแวมขึ้นอีกฮะ เพราะว่าถ้าอยากจะลงดันใหญ่ผมต้องเพิ่มดูดเพดานดูดให้มากกว่านี้ ซึ่งผมผมว่าผมเช่ามาเนี่ยสามสิบวันเนี่ยผมว่าผมหาได้ครบเลยฮะ costume ทั้ง costume ทั้งปีกฮะผมสามารถหาได้ครบเลยฮะเพื่อนๆรอติดตามได้เลยฮะ ได้ครบแบบว่าไม่ใช่แบบว่าบวกเยอะๆฮะบวกแบบว่าพอใส่ลงดันได้ฮะพอตีได้ฮะ ตีได้ในที่นี้คือแบบว่า เอามอนลงฮะเอาบอสลงอย่างนี้ฮะ เอาบอสพวกดันใหญ่ๆลงหมดฮะ รอติดตามได้เลยครับว่าผมต่อไปผมจะลงชิ้นไหนฮะ ซึ่งที่ผมลงหยวนมาเพราะว่าผมจะขยับดันนะฮะคราวนี้ผมเบื่อมากเลยไอ้ดันไอ้เจ็ดสิบเนี่ย ความยากของดันเจ็ดสิบก็คือ จะทนเบื่อได้ถึงตอนไหนแค่นั้นเองฮะ อี พี นี้ก็แค่นี้ก่อนนะกันเพื่อนๆถ้าชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวิถีสายฟรี ส่วน อี พี หน้าจะผมจะไปทำอะไรนั้นก็ รอติดตามชมนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ